โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามากันที่หน้าเกมของ Fortune Mouse นะท่านผู้ชมเป็นเกมหนูกระโดดในค่ายของ PG นะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วย ฝากกดติดตามกันด้วย อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดวันจัดให้ทุกระบบเต็มระบบจบที่แอดวันเองท่านผู้ชมขอชื่นชมนะคนที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์นะท่านผู้ชมฝากกดตามมันด้วยนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวแอดจะทำคลิปแจกให้นะท่านผู้ชมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค เน็ตแอดเป็นปัญหาละ ทุน 3,000 ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ bet 9นะท่านผู้ชมมาขึ้น 10 แล้วก็โดด โอ้ย นี่แหละตระกูลฟอร์จูนมันอยู่แบบว่ามันหลอกเก่งนะแต่ big win ละ1ดอก แต่มันหลอกเก่งนะท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อใจอะไรมันมากนะมันหลอกเก่งมากเลยขึ้นชื่อว่าหนูโดดกระต่ายโดดวัวโดดหรืออะไรกระโดดทั้งสิ้นที่เป็นฟอร์จูนนะท่านผู้ชม หลอกเก่งอ่ะหลอกทุกดอกแล้วบอกว่าอยากให้รวยท่านผู้ชมโอเคนะโอเค เต็มตีนไม่มีหรอก นี่ไงมันมีแต่หยอกแอดท่านผู้ชม คือมันไม่จ่ายสักทีไงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นเพราะอะไร เหตุใดจึงไม่แจกท่านผู้ชม มา เสียไปละ300-400ท่านผู้ชม ยังไม่แจกอีกยังไม่โดดสักกระเบ็ดเลยนะ โดดไหมล่ะ นั่นแหละที่เขาบอกว่าตระกูลนี้มีแต่หลอกท่านผู้ชม ไม่มีความจริงใจเลยไง การต่อสู้ของแอดวันกับหนูกระโดดมันจะกระโดดสู้แอดวันได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่ามา ขอแบบเต็มเต็มคาราเบลหน่อย โอเคนะโอเค บึ้มบัมซัมบี้ โอเค มาท่านผู้ชม โอเค โอเค โอ้โหนึกว่าโดนวายไม่โดนวายมันก็ไม่จ่ายอะดี ขอดอกสวยๆใจจ่ายแบบหรูๆหน่อยเพื่อน วายไม่ได้เรียงเนาะ การไหลเลยไม่ได้เกิดขึ้นนะผู้ชม เพราะมันยังเป็นดอกที่ยังไม่สวยนะ เบ็ด20พร้อมสู้แต่ถ้านายไม่จ่ายเราก็เจ็บ โอเคโดดละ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 เบ็ด20อย่าได้ตัวกะกะพอ ก็มันไหลไปละ ไหลได้ตัวแค่เนี้ย เหลือจะเชื่อนะผู้ชม มา อุ้ยบิ๊กวินว่ะ เบ็ด20ไป400แล้วนะผู้ชม มา เอาหน่อยดิเพื่อน เราจะมาล่ามันกันนะ อุ้ยโอ้โหเสียดายลงเบ็ด โดยที่เบ็ด10แต่จะแจกตัวแพงหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ ช่วงนี้มันแจกยากมากเลยนะผู้ชม ไม่รู้ว่าทำไมโอ้โหวายมาขนาดนี้ก็คุมกำเนิดเลยอะ เรียบร้อย อารมณ์เยอะบุมบัมซัมเบ้ มา เอาหน่อยเพื่อน เบ็ด30ยังสู้ชีวิตได้อีกกว่านี้นะ เอาหน่อยเอาหน่อย โอเค ชึบชึบ ฮึบมา โอ้โห big win bet 30ก็เอาเรื่องอยู่อะ แต่ก็อยู่ที่ 3,000 อยู่ที่ comeback อยู่นี่แหละท่านผู้ชมไม่ไปไหนสักทีนะ โอ้โหมันดูดแบบนี้ก็ท้อเลยท่านผู้ชม ฮ่า คงต้องเปลี่ยนเกมอ่ะท่านผู้ชม โอเคเลย มันโดดยากหรือมันเป็นอะไรฮะ Fortune Mouse มันโดดยากหรือมันเป็นอะไรกันครับผม เอาหน่อยสิเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โดดโชว์หน่อยมา30หมุนละสุดท้ายละ ถ้าไม่โดดก็คงต้องหนีแหละเล่นมาตั้งนาน ยังไม่มีดอกแพงๆเข้าเลยอะ ก็คือมันไม่จ่ายหรอก ยิ่งอยู่เดี๋ยวยิ่งเจ็บไม่มีดอกปาฏิหาริย์ไม่มีดอกอะไรทั้งสิ้น นี่ไง มันหลอกดาว เข้าใจปะ ว่ามันไม่จ่ายมันไม่จ่ายให้อะมันไม่จ่าย ฮึบฮึบฮึบ ชึบ ชึกกระชักปูนปูนชึกกระชักปูนปูน เรียบร้อยโดด ไม่โดด2,000 ไปเกมอื่นกันดีกว่านะผู้ชมไม่ไหวละ เรียบร้อยบึ้ม